จังหวัดลพบุรีครับประชุมติดตามการดำเนินงานของอำเภอ พร้อมบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเร่งรัดการติดตามการดำเนินงานของอำเภอ ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดนะครับ โดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าศูนย์ราชการ คณะกรรมการ ปลัดอำเภอจากทั้ง 11 อำเภอเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้เพื่อติดตามและผลการดำเนินงานตามมติของที่ประชุมครับ และข้อสั่งการที่สำคัญในรอบเดือนที่ผ่านมา ประกอบด้วยผลการดำเนินงานโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 ผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ตัวชี้วัดระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด และระบบสารสนเทศกลาง เพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด การควบคุมตัวผู้มีอาการทางจิตเข้าสู่กระบวนการบำบัด นอกจากนี้ที่ประชุมครับได้ร่วมรับทราบสถานการณ์ยาเสพติดปี 2568 และผลการดำเนินงานด้านการป้องกันปราบปราม และบำบัดรักษายาเสพติดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรอบเดือนที่ผ่านมา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับเน้นย้ำถึงการดำเนินมาตรการเชิงรุกในการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามรายชื่อบัญชี พร้อมทั้งเน้นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน นอกจากนี้ยังให้ทุกหน่วยนะครับเร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ทางมาตรการป้องกันปราบปราม และบำบัดฟื้นฟู ที่ได้ดำเนินการผ่านกระบวนการต่างๆ สร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อความสงบสุขของสังคมโดยรวมครับ